พระเอกหลานชายคนโปรด พรหมมินทร์ ไม้หอม สมเด็จพระเจ้าย่านิพาพรกลิ่นพยอม พระเอกนิสัยดีมีมารยาทสมพลหอมหวนสามรับบทเป็น องค์กษัตริย์ศรีหงสา ชมบทบาทการแสดงจากทีมงานของบ้านไม้หอม ในท้องเรื่องคมมีดคมขวานครับท่านผู้ชม
องค์ยุพราช ขัตติย ขององค์พระ ราชา ช่างเลิศล้ำ งามสง่า อีกทั้ง วิชา เชิงชัน
องค์สี่ หงสาร ราชา สม ลักษณะ ผู้นำ ประชาชน ชื่นชำ ทุกเช้าค่ำ สุขสันต์ เป็นจอมพง
พระเจ้าย่าพระเจ้าค่ะ
องค์เอก อยู่ใน เสวก ราชัน ข้าพเจ้าเอง ในนามศรีหงสา ผู้ปกครองแผ่นดินหงสาวดีแห่งนี้
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับมอบรางวัลน้ำใจให้กับศิลปินบ้านไม้หอมครับ
ดีใจที่สุด ก็คือมีราชบุตรสมิงทอง
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าก็เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มฉกรรจ์แล้ว สมควรที่จะทำพิธีอภิเษกสมรสได้แล้วนะลูก
พระเจ้าย่าพระเจ้าค่ะ สืบต่อไปภายภาคหน้าเก้ากระหม่อมเอง ก็จะยึดเอาเสด็จพ่อนั้นเป็นแบบอย่าง ปกครองประชาราษฎร์โดยธรรม เรื่องพระคู่มั่นคู่หมาย ก็หม่อมฉันเองนะหวั่นใจมานานแล้วพระเจ้าค่ะพระเจ้าย่าและก็เสด็จพ่อ
เจ้าไม่ต้องหวั่นใจหรอกลูก
จะไม่หวั่นใจได้ยังไงเสด็จพ่อ
ทำไมอ่ะ
ก็เก้าหม่อมฉันเองยังไม่เคยเห็นหน้านางเลยสักครั้ง โตมานิสัยใจคอจะเป็นเช่นไรก็ไม่รู้
เจ้าไม่ต้องห่วง พ่อของ พ่อของเพื่อนพ่อเนี่ย
เอ่อเพื่อนของพ่อใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
เพื่อนของพ่อเนี่ยที่เป็นพ่อตาเจ้าเนี่ย
พระเจ้าค่ะ
หน้าตาดี เพราะฉะนั้นแล้ว ลูกลูกลูกสาวก็ต้องออกมาหน้าตาดี
จริงเหรอ
ไอเรื่องหน้าตานะก้าวหม่อมฉันไม่ค่อยหวั่นหรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะลูก
เกรงเรื่องนิสัยใจคออย่างเดียวถ้าฉะนั้นพระเจ้าย่า
มากลูก มันเป็นขัตติยประเพณี เราต้องผูกสัมพันธไมตรีเอาไว้ นี่มันก็ถึงหมายกำหนดการแล้ว ย่านะให้ทหารส่งสารไปบอกว่าลูกเนี่ยจะเดินทางไปวันนี้
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จย่าแล้วก็
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลูก
หลานก็จะไม่ขัดพระเจ้าค่ะ
พ่อได้ให้ทหารเตรียมกองเกียรติยศไว้แล้ว วันนี้เราจะเดินทางพาเจ้าไปหาคู่มั่นกัน เสร็จย่าไปพักก่อนพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวผมฉันจะเดินทางไปเอง
เมื่อสิ้น คำดำรัสจะไม่ขัด บัญชา ลุกเดินทาง มุ่งหน้า หัวใจ ของข้า มุ่งมั่น
ว่าไปกัน เถิดน้อง วันนี้ เราพ่อ จะพา
พระเจ้าค่ะ
เจ้าเดินทาง มุ่งหน้า ไปตามหา ความฝัน ให้ต่อไปนี้ เจ้ามีแต่สุข พาเจ้าไปผูกสัมพันธ์
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ไปลูก
เชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
บัดนี้ศรีหงสาและองค์พระราชบุตรสมิงทอง เดินทาง